สีจิ้นผิงเนี่ยโดยอาศัยว่ามีอิทธิพลเหนือ
ครับ
เหนือฮุนเซน ก็เลยบอกว่าท่านต้องปราบ จดหมายฉบับนั้นมีมาเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า
อืม
ฮุนเซนจำใจต้องปราบ มกรา สองพันยี่สิบ ซึ่งมันก็ผนวกกับห่วงนั้นเนี่ยคือโควิด
อา
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันมันเหมาะเจาะมากพอเป็นโควิดเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยคนจีนก็มาไม่ได้
มาไม่ได้
ส่วนคนจีนที่อยู่ที่สีหนุวิลเนี่ยเขาเคยมีสถิติสูงสุดนะ วันหนึ่งมีคนจีนอยู่สีหนุวิลถึง ห้าแสน คน
ต่อวันเนี่ยนะโอ้โฮ
ต่อวัน <laughs> ก็ลองนึกดูว่านี่แหละฮะแล้วบางคนเนี่ยมันเล่นออนไซต์แล้วมันเสีย มันก็กู้หนี้ยืมสินเอานั่นอันนี้มามามาจ่ายจนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เหลืออยู่อย่างเดียวคือชีวิตของเขา
ก็กลับไม่ได้
กลับไม่ได้ถูกกักตัวไว้ยกเว้นคนที่ไม่มีภาระผูกพันอะไรเนี่ยเขาก็กลับประเทศเขาใช่ไหมฮะ
อา แต่พอโควิดก็ห้ามเดินทางแล้วคราวนี้
ห้ามเดินทาง เพราะนั้นมาไม่ได้
อา
ยกเว้นกลับไปก็ต้องเก็บกักตัวอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าเมื่อปราบที่สีหนุวิลเนี่ยสีหนุวิลก็เลยกลายเป็นเมืองร้าง
อ๋อ
แล้วสิ่งหนึ่งซึ่งท่านสีเนี่ยบอกให้ฮุนเซนทำ ทันที
ครับ
นอกจากจับปราบแล้วห้ามมีคาสิโนออนไลน์ จนเท่าทุกวันนี้กัมพูชาถึงออกกฎหมายห้ามมีคาสิโนออนไลน์
อา
แต่ไม่ได้ห้ามสแกมเมอร์นะ <laughs>
<laughs>